ในเมื่อ 5 เดือนที่แล้วได้ทำการลงอุ่นเครื่อง
ขอนำท่านผู้ชมมาชมฟุตบอลแล้วเคลียร์กลับมาเดฟทันไหมไม่ทันโบนัสได้โบนัสคืนหลังให้เพื่อนต่อโอ้โหแล้วโบนัสสั่งไกลเลยครับโอ้โหไม่ได้ครับยังไม่ได้แล้วทาง Eagle Furious เปิดมาลูกนี้ให้โบนัสโอ้โหโบนัสหลุดเลยครับโบนัสหลุดมาเลยครับจังหวะนี้อ้าวแล้วโบนัสหลอกไปทีแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เอาแล้วแหวกมาสองแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับ แม่ Eagle Furious เกือบพลาดจังหวะนี้โบนัสได้โบนัสสวนกลับเลยครับโบนัสยังไงครับ เอาครับโบนัสแหวกมาสองแล้วจังหวะนี้ตัวซับตู้ออกมาตัดได้ดีครับเอา Eagle Furious ยังได้อยู่แล้วโยนมาให้โบนัสลงยิงโอ้โห นิดเดียวครับ
จนถึงตอนนี้ทักษะเป็นยังไงบ้างลองไปดูกันครับเอาละครับเข้าสู่เกมแรกนะครับ ก็เราไปลงเล่นนะที่แพร่กษาครับก็เป็นการกลับมาอีกครั้งครับในการลงสนามครั้งนี้ในรอบ หลายเดือนนะครับ ทีมของโบนัสนะครับก็จะอยู่ในชุดของ Eagle Furious นะครับ ตอนนี้ก็บุกขึ้นมานะครับมาจากทางขวาแล้วก็หลุดออกไปครับ มีจ่ายทะลุช่องขึ้นมาให้กับเสื้อชมพู มาตั้งเชิงมาสับหลอกหลอกโบนัสมาแล้วก็แหวกทะลุขึ้นมา2โอ้โห แล้วก็แตะ ยิงมาก่อนครับยังไม่เข้าครับจานของน้องพีทักษะนี้สุดยอดครับเอาละครับโบนัส แหวกฉีกขึ้นมาฉีกเข้ามาจาก ทางขวาฉีกขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็หลอกแหวกขึ้นมาหลอกไป1หลอกไป2หลอกไป3แหวก4มา5ไป6 1และหลอก7โอ้โหหลอกไป7ตลบแล้วก็ มาแหวก2แล้วก็ใส่ซ้ายขึ้นมายังเซฟได้ครับจากสิงโตได้เซฟอีกครั้งหนึ่งครับแม่จากสิงโตอีกครั้งครับในวัย19 ปีก็ถือว่าทักษะก็ยัง โอเคอยู่ครับตอนนี้ตัดภาพมาดูก็เอาโหสไลด์มาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับ แล้วก็โอ้โหแหวกขึ้นมาทางด้านน้องเสื้อชมพูแล้วก็ น้องเสื้อฟ้าแต่กระชากขึ้นมาแล้วก็จับยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเกมไวมากครับ 2-0 ครับจากริมเส้นแล้วก็ปาเชียมาแล้วก็กระโดดข้ามขึ้นมาโบนัสมาแล้วพยายาม กระชากหนีหลบไปอีกทีนึงโอ้โหไม่เสียบโอ้โห ไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายครับก็เลี้ยงเล่นต่อครับ เล่นต่อครับเล่นต่อไปเรื่อยๆครับน้องเสื้อชมพู พยายามหลอกเอาน้องเสื้อแมนยู ดักออกมาได้มีสกัดอีกทีนึงเกมอีกครั้งครับ สิงโตเปิดขึ้นมาโอ้โหไม่ถึงมิกยังได้บอลหรือเปล่าเอายังได้บอลอยู่ครับปาชยาปรัด เอาได้บอลมาประจวบเหมาะเลยสำหรับ แล้วก็ให้กับมิกโดนสกัดโดนปัสกัดแล้วก็พยายามกระชาก มาให้โบนัสวิ่งโอ้โหวิ่งไป หลอกแล้วก็ใส่ซ้าย ไม่ถึงครับอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ แล้วก็โอ้โหเปิดมาโอ้โหน้องเสื้อส้มจับทัชบอลอย่างดีครับแล้วก็พยายามตักมาแล้วก็ แม่ยิงไม่ได้โอ้โหยังยิงไม่เข้าอีกครับสำหรับบอลนั้นโอ้ได้ยิงซ้ำอีกทีนึงไม่ได้ครับ ได้บอลมาครับอยู่ที่น้องเมก พยายามที่จะ เลี้ยงขึ้นมาด้านหน้าแล้วก็เปิดมายาวๆโอ้โห แม่ skill ครับสำหรับของปัดครับเมื่อถัดไปเรามาดูเกมที่2เลยครับอันนี้ก็เรียกว่าเจอกันเองครับ ทีม A กับทีม B ครับมาเจอกันครับ แล้วก็ แมตช์นี้ครับมีน้องจากปทุมคงคาสมุทรปราการครับมาเล่นด้วยนะครับ2คนนะครับ เอาละครับน้องเสื้อชมพูเหมือนเดิมครับครึ่งละ12 P พยายามที่จะหลอกขึ้นมา หลอกแหวะ skill ครับ skill มีติดตัวอยู่แล้วครับสำหรับน้องพีครับ ปัดเตะเปิดขึ้นมาให้กับน้องปั๊บ แมนยูยังได้อยู่โอ้โหเปิดอ๋อน้องกายครับเมื่อกี้ อะไรเข้าไปเลยครับโอ้โห โอ้เมื่อกี้มองไม่ทันนะแต่น่าจะเป็นทางด้านของ น้องปั๊บนะครับ พยายามโอ้โหหลอกพีขึ้นมาโอ้โหหลอกกันไปอีกทีนึงโอ้โหแต่ทะลุปัดแล้วก็แมนยูจ่ายขึ้นมาเอาจ่ายพลาดขึ้นมา ปุ๊บโอ้ทางด้านของปั๊บนี่คือเสื้อแมนซิตี้นะครับมาให้กับพี่ เอาตัดบอล ผีสีดานหลอกขึ้นมาแล้วก็ เปิดขึ้นมายาวๆครับมาอยู่ที่อีกครั้งหนึ่งให้กับน้องปทุมคงคาแล้วก็พยายามที่จะแหวกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ โอ้โหจ่ายขึ้นมามิก ขึ้นบอลพี่จะหนีคู่ต่อสู้หนีแมนยูก็มาก่อนครับ มาที่น้องเสื้อฟ้า เอาได้บอลไปแล้วสำหรับ น้องพี่แต่จ่ายมาให้กับปั๊บแล้วก็พี่ โอ้โหเรียบร้อยครับ2-0ครับจ่ายขึ้นมาเอาสิงโตมาชิงมาอีกครั้งหนึ่งครับอยู่ที่แดน ข้างกันมาได้บอลกันเลี้ยงขึ้นมาจะโอ้โหแต่ทะลุครับแต่ก็โอ้โหดูครับพยายามที่จะ ป้องกันขึ้นมาได้ อัดบอลทางด้านของน้องเสื้อชมพูครับแล้วก็ แตะหนีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ได้บอลมาสำหรับของปัดขายาวกว่าปัดขายาวกว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะแตะโอ้โหแต่กระชากเลยครับโอ้โหแต่ว่า น้องประตูของคาสมุทรปราการครับยัง แตะบอลหนีออกมาได้กันโอ้โหไม่ได้ยาบอลอยู่ที่อีกครั้งนึงให้กับน้องปัดแล้วมาให้ชิงให้กับพี่อีกครั้ง แล้วจ่ายทะลุช่องมาให้กับปั๊บแล้วก็โอ้โห มีลื่นนะมีลื่น พยายามหลอกขึ้นมา กระชากโอ้โหหลอกไปอีกสองครับแล้วก็จ่ายทะลุช่องมาโอ้โหน้องเสื้อเหลืองครับ เก็บบอลไว้ครับของกับ มาให้กับ ปาดยิงขึ้นมาแล้วโอ้โหเซฟมาได้ครับจากสิงโตเปิดขึ้นมาแล้วก็เอาเรียบร้อยครับโอ้โหเข้าประตูอีกครั้งหนึ่งครับ เกมนี้นะก็เป็นทีมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีมจากน้องดูคงคานะครับแล้วก็มารวมกันกับ ทีมจากน้องนาคดีนะครับ ทีนี้มาเจอกันครับระหว่างทีม Eagle Furious FC ครับเจอกับทีมน้องๆในแถบแพร่กษานะครับ เรียกว่าเป็นการรวม full team ครับแล้วก็ในนัดนั้นนะครับในทีม Eagle Furious FC ครับ มีขวัญนะครับ ขวัญที่เป็นเพื่อนร่วมห้องนะครับเข้ามาร่วมในสนามด้วยนะครับทางด้านของหมายเลข10ครับ เปิดขึ้นมายาวๆครับ มาชิงมาอีกครั้งครับให้กับแมนยู น้องกรานครับ กรานฉี่ขึ้นมาโอ้โหแตะมาให้กับโบนัสหลอกประตูคงคาไปทีนึงแล้วก็ เปิดข้ามฟากมาครับเปิดมาให้กับขวัญ ไม่ถึงครับน้อง ปฐมสมุทรครับเปิดขึ้นมาโอ้โหเปิดสูงมาก โอ้โหยังคีบบอลขึ้นมาได้เอาปั๊บคีบ วืดแล้วก็บอลเอาบอลอยู่ที่น้องมาร์คแตะขึ้นเหนือหัวศีรษะแล้วก็การหลอกไปทีแล้วก็มาร์คพยายามที่จะดักเอาไว้ น้องมาร์คเปิดนี่โอ้โห ตอนนี้บอลอยู่ที่โบนัสพยายามที่แต่กระชากขึ้นมาให้กับ แม่จะให้กันนะแต่ว่าไม่รู้ใจกันนะ ไม่ถึงบอล บอลอยู่ที่ขวัญแล้วยิงเลยครับว่า โกประตูนี่คือเซฟแบบ ทางด้านของน้องเสื้อส้ม น้องชุดส้มพยายามที่จะแตะแหวกขึ้นมากายขึ้นมาแตะขึ้นมาให้กับโบนัส โอ้โหหลอกไปก่อนครับหลอกไปทีนึงหลอกสับขาบแล้วก็ ยังไม่ถึงครับ โอ้น่าจะโรนัลโดเข้าล่างแล้วครับสำหรับโบนัส ชุดส้มทางด้านของน้องชุดส้มครับ ชิงมาแล้วก็เอาตอนนี้ได้มาแล้วสำหรับขวัญยิงมาแล้วก็แตะขึ้นมาเอาเรายังเซฟได้อีกครั้งหนึ่งน้องเตะเคลียร์ขึ้นมาเอกนิเตะอยู่ที่โบนัสแล้วก็ มูไม่ถึงครับโอ้โหบอลโดนหน้าครับเมื่อกี้ มาที่น้องเสื้อแมนยูอีกครั้งครับแล้วก็แตะหนีมาร์คหนีแมนยูไม่ได้ครับโอ้โหแมนยูเป็นคนที่กองหลังที่ค่อนข้างเหนียวจ่ายให้กลับมาโบนัสแล้วก็ยิงประตูโอ้โห ประตูยังเซฟได้ครับ ตัดภาพมาอีกทีคือ1-0ครับอันนี้คือทางด้านของโบนัสนะครับเป็นคนยิงนะครับ แต่ว่า กล่องเมมเต็มครับ กล่องเมมเต็มครับก็ต้องจัดการปัญหาเลยครับเมื่อกี้นะครับตอนนี้เกมก็เหลือประมาณนาทีนิดๆตัดมาน้องชุดส้ม แล้วก็ได้บอลมาซีดาเทิร์นมาขวัญจ่าทะลุช่องมาให้กับโบนัสแล้วก็กัน อยู่ทางด้านซ้ายอยู่ทางด้านขวาแต่หลอกขึ้นมาโอ้ยังไม่ได้บอล โอ้ นึกแวบแรกคือจะ หล่อแล้วจะแตะให้กับทางด้านของขวัญนะครับ โอ้โหน้องชุดขาว จะกระชากหนีน้องเสื้อแมนยูแล้วก็ได้บอลไหมโอ้ยังได้ครับแหมเซฟได้ครับทางด้านของมิก เกมเหลือไม่กี่นาทีครับเหลืออีกประมาณ30วินาทีสุดท้ายครับ มิก โอ้โหหลอกแหวกกระชากมาให้กับขวัญขวัญหลอกทีนึงก็เรียบร้อยสิครับเนี่ย 2-0 ครับแล้วทีนี้ก็เป็นการจบเกมเลยครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมยิงซับไลค์แชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ